ทีนี้เรามาลองดูกันที่อันดับที่ 4 กันนะครับ อันดับที่ 4 คือตัวของ Negotiation ไปครับผม Holy shit อันดับที่ 4 ของเราประจำสัปดาห์นี้ก็คือตัวของ Uzaki-chan wa Asobitai หรือว่าอุซากิจังอยากจะเล่นด้วยนะครับผม ว้าว what a great series to watch คือเป็นซีรีส์ซิทคอมเรื่องหนึ่งเลยละกันนะที่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมประทับใจกับเรื่องนะเอางี้ดีกว่า มันเป็นเรื่องที่ผมดูแล้วผมสนุกอะเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ตัวหนึ่งเลยเว้ยที่แบบว่า อย่างที่บอกไปถึงแม้ว่ามันจะไม่ตลกขนาดนั้น หรือว่าถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่แบบมีอะไรที่แบบน่าสนใจมากขนาดนั้นอะนอกจากมันก็เป็นความรักความสัมพันธ์ระหว่างตัวของอุซากิกับตัวพระเอก แต่อย่างที่บอกไปเรื่องนี้มันเหมือนกับมันเป็นแนวแบบมันเป็นแนว hit or miss คือประมาณว่าถ้าบางช่วงเราดูแล้วเราชอบอะมันโอเคเว้ยแต่ถ้าบางช่วงเราดูแล้วเราไม่ชอบมันก็ไม่เป็นไรอะแต่ถึงจุดนั้นนะมันเหมือนกับมันเป็นจุดที่ทำให้เราแบบได้เรียนรู้กับความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร ได้เติบโตกับตัวละครไปเรื่อยๆว่าตัวละครในเรื่องอ่ะเขาจะแบบเขาจะดีขึ้นไหมหรือว่าเขาจะแบบมีอะไรที่แบบมันน่าสนใจขึ้นมากไหมอ่ะอย่างจริงๆเลยปะมุกตลกหรือแม้แต่เป็นบรรยากาศของความรักที่แบบว่าสองตัวละครมีให้กันอ่ะคือแบบเป็นแนววัยรุ่นวัยรักอะไรนู่นนี่นั่นเป็นเด็กมหาลัยต่างนานาผมรู้สึกว่ามันเป็น chemistry หรือว่าเหมือนกับมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันเริ่มเติบโตมาเรื่อยๆคืออุซากิก็อยากจะแกล้งพระเอกตัวของแบบพระเอกก็เหมือนกับจะอยู่ไกลๆอุซากิแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนกับเริ่มมี moment ที่สองคนนี้เริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้นเริ่มเปิดใจกันมากขึ้นอ่ะแล้วมันจะมีตอนนี้แหละที่แบบว่าคุณจำได้ใช่ปะตอนแรกอ่ะอุซากิเมาแต่ตอนนี้เหมือนกับมันกลับ chemistry โดยการที่ตัวพระเอกเมาแล้วอุซากิเหมือนกับประมาณว่าแบบเป็นคนไปมอมเหล้าแกอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็น chemistry ที่มันเจ๋งมากคือมันเป็นจุดที่เจ๋งอ่ะเพราะถ้าเกิดเป็นเรื่องอื่นอ่ะคือประมาณว่าถ้าเกิดว่าเป็นทาคากิหรือว่าเป็นเรื่องแบบแนวความรักทั่วไปอ่ะตัวละครแบบนั้นอ่ะมันจะเหมือนกับมันจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากเท่าไหร่อ่ะคือประมาณว่าถ้าอุซากิเป็นสายแกล้งก็จะแกล้งมาโดยตลอดถ้าไอ้นิชิกาตะจะเป็นสายลับก็เป็นสายลับไปโดยตลอดอ่ะแต่อุซากิอ่ะมันจะเป็นซีรีส์ที่เหมือนกับประมาณว่ามันผลัดกันแกล้งมันผลัดกันรับอ่ะแล้วตอนนี้เป็นตอนที่ perfect มากเพราะว่ามันเป็นตอนที่ทั้งอุซากิก็ตอนแรกจะไปแกล้งตัวพระเอกแต่ไปมาก็เหมือนกับแพ้ทางเขาหรืออะไรก็ว่ากันไปอ่ะที่แบบว่ามันจะมีตรงนี้มันที่แบบว่าเป็นมุกที่ผมชอบมากคือแบบผมขำหลุดเก้าอี้เลยนะตอนเนี้ยที่แบบว่ากับไออุซากิมันไปแกล้งพระเอกแล้วมันก็ไปล้อว่าเอ้ยมึงขี้เมาขี้เมาอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะเออแล้วแบบมันก็อุซากิก็เหมือนไปหลอกถามว่าเหมือนกับเอ้ยเป็นไงบ้างอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆนานาและทีเนี้ยเหมือนกับแกไปหยอดมันเหมือนกับแบบนี่เป็นไงชอบไหมอะไรนู่นนี่นั่นก็แบบว่าเป็นไงโดนกูแกล้งบอกมาสิดีๆแกมีความลับอะไรวะเนี่ยคืออุซากิก็แกล้งพระเอกเนาะแต่ทีเนี้ยมันมีเหมือนกับเป็นการเคลื่อนไหวแล้วมันเป็นการพัฒนาหนึ่งที่แบบผมชอบมุกนี้สุดนะผมกล้าพูดว่ามุกนี้เป็นหนึ่งในมุกที่ดีสุดอุซากิเพราะว่าอุซากิคือเหมือนกับไปหลอกล่อพระเอกเหมือนกับไปแบบแกล้งคนเมาอะไรนู่นนี่นั่นคือเหมือนกับไปดีดไปอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะพระเอกเหมือนกับบอกแบบเหมือนกับคือแกเมาอ่ะแกก็เลยเหมือนกับพูดโดยที่ไม่คิดอ่ะแกพูดแบบว่า รักนะอาของเธอฉันรักเออแต่มันก็แกแบบแกพูดช้าแล้วอุซากิคือเหมือนกับแกแบบพอได้ยินคำว่าพระเอกบอกรักเนี่ย <laughs> แต่แกแบบ นี่ผมว่าโคแกตาค้างแล้วนั่นคือมาตกมุกไงหรือว่ามาตกด้วยกันที่ว่าตอนแรกแกไปมอมเหล้าพระเอกเว้ยทีนี้พอแกได้ยินอย่างงี้ปุ๊บใช่ไหมพอแบบพอไปที่พระเอกบอกว่ารักนะอุซากิแกมานั่งดื่มเหล้าพระเอกต่อ เนี่ย แกแบบเหมือนกับมาดื่มเหล้าตัวเองอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับพยายามจะทำให้ตัวเองเมาอย่างเงี้ยคือแบบไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองได้ยินไงคือแกเลยก็ดื่มเหล้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือแบบมันเป็นมุกที่เจ๋งมากก็ผมชอบในการตบมุกตรงนี้จริงๆก็อุซากิที่แบบตอนแรกก็แกล้งเขาจะมอมเหล้าเขาทีนี้พอแบบรักนะอุซากิแบบ ถึงแม้ว่าในตอนช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันจะเป็นมุกที่แบบมันเล่นกับเรื่องราวของแบบเป็นมุกเข้าใจผิดว่าเหมือนกับไอ้สองคนนี้คือแบบมันได้กันไหมหรืออะไรนู่นนี่นั่นนะคือถ้าเกิดคุณเคยดูพวกซิทคอมแบบสมัยก่อนอะที่แบบว่าเหมือนกับเป็นซิทคอมแบบว่าอะไรวะคือพระเอกมันได้กับอุซากิไหมหรือยังไงมันก็จะมีมุกแบบนี้อยู่อะแต่ถึงเวลานั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับกับตัวซีรีส์ตัวนี้นะครับเป็นซีรีส์ที่แบบเจ๋งนะจริงๆคือแบบอย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะมีจุด hit and miss บ้างมันอาจจะมีจุดบางจุดที่มันน่าเบื่อเลยว่าไปแต่โอกาสหรือว่าศักยภาพในการเติบโตของซีรีส์ที่แบบว่ามันจะเป็นซีรีส์ในภาคต่อๆไปอ่ะมันมีอะไรที่มันน่าสนใจมากขึ้นบ้างไหมหรือว่ามันมีอะไรที่แบบว่ากับมันสามารถทำให้ตัวของเรื่องเนี่ยกลายเป็นเรื่องเรื่องนึงที่แบบว่าเป็นแนวซิทคอมที่ดีเป็นแนวซิทคอมที่แบบเล่าถึงเรื่องราวของการเติบโตของสองคนในด้านของความสัมพันธ์ของความรักความสัมพันธ์ของตัวละครที่มันมีมากขึ้นเขาแบบเอ็นดูกันมากขึ้นแล้วก็ท้ายสุดก็เหมือนกันจะเป็นแบบแนวโรแมนติกน่ารักน่ารักอะที่แบบผมรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องนึงด้วยกันที่แบบว่าทำให้เราแบบเกิดความอบอุ่นอะมันเหมือนกับเราดูแบบบรรยากาศของอนิเมะประเภทแบบเรียกว่าประเภทแบบแนวซิทคอม rom-com ที่แบบว่าเจ๋งๆเรื่องนึงเลยทีเดียวนะครับผมนะเป็นประเภทที่แบบว่าเราได้ดูเรื่องราวปั่นป่วนของแบบชีวิตรักในตอนช่วงม.ปลายหรือว่าในตอนช่วงแบบมหาลัยอะไรนู่นนี่นั่นนะครับเจ๋งนะฉะนั้นเราก็ลองไปดูกันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบแอบ underrate นิดนึงนะถ้าให้พูดตามตรงนะกับตัวของแบบอุซากิจังในสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่าไม่แปลกใจที่ตัวของคาโดกาวะอยากจะดันตัวของซีรีส์ตัวนี้ให้มีภาค2ครับผมรู้สึกว่าแบบมันมีโอกาสมีภาค2ได้แล้วดีไม่ดีถ้าเกิดว่ามีภาค2ไปปุ๊บแบบผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะสามารถเล่นมุกหรือว่าน่าจะสามารถเล่นอะไรสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะยิ่งกับความสัมพันธ์แล้วก็การเติบโตของแบบความคิดของตัวละครว่าตัวละครจะรักกันหรือว่าชอบกันได้มากขึ้นไหมอะไรนี้นั่นน่ะผมรู้สึกว่าจุดนี้แหละมันเป็นจุดที่แบบภาค2น่าจะสักขยายความได้แต่ภาคแรกถามว่ามีปัญหาไหมมีปัญหาแหละเพราะว่าภาคแรกก็ยังคงเป็นซีรีส์แบบก็ยังดูแบบธรรมดาอยู่ไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับผมนะประมาณนั้นละกันกับตัวของอุซากิจังวะอโซบิไตนะครับหรือว่าอุซากิจังอยากจะเล่นด้วยนะครับผมเคมาทีนี้